ท่านนั้นพูดก่อนครับ
งั้นให้เวลาใครจะพูดให้เดินมาตรงนี้ดีไหมครับเนาะ
เดินครับ โอเค พอพูดเสร็จก็ไม่ต้อง อ่า เอาเป็นแบ็ค เล็กเล็กซี่ โอเค เอาไหมเลยไหม
เรื่องที่ใคร
อ่ะเริ่มที่คุณคุณออน หนึ่งสองสามแล้วก็ อ่าสี่ห้า
เอบีคุณออนก่อนก็ได้
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไหมคะ
อะยัง
พูดก่อนก็ได้
ค่ะ อันนี้มีคำถามก่อนไหมคะ หรือว่าต้องพูดได้เลย
โอเค
ห้าสี่สามสองหนึ่งไปเลยครับ
ค่ะอ่าสวัสดีค่ะ เป็นสปอนเซอร์ของซีรีส์วายเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าเราชอบนะคะ อยากสนับสนุนซีรีส์วายด้วย แล้วก็ที่สำคัญที่เรารู้มาคือซีรีส์วายของประเทศไทยเนี่ยอันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของละครเรื่องนี้ค่ะ What did you talk about?
We wish Lottery Doctor all the best and we are happy to participate in this event. Thank you so much for giving the chance and wish Lottery Doctor all the best.
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณที่เอ่อให้ไหทองได้ได้ร่วมเป็นหนึ่งในโปรเจกต์นี้นะคะ ก็ไม่ใช่เป็นเพียงซีรีส์วายไม่ใช่เป็นเพียงแค่เทรนด์ค่ะ แต่เป็นการสะท้อนถึงความเท่าเทียมกันในความหลากหลายของความรักและความสัมพันธ์ในทุกรูปแบบค่ะ ยังไงก็ขอฝากละครซีรีส์เรื่องนี้ด้วยค่ะ
ปีโป้ครับปีโป้ปีโป้ เข้าไปเลยครับ
สวัสดีครับ จากสยามชัยเซอร์วิสแล้วก็ Lion อี วี นะครับ ยินดีนะครับที่ได้ร่วมสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ของละครซีรีส์วายเรื่องนี้นะครับ ขอให้ละครเรื่องนี้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปทั้งนักแสดงและละครครับผม ขอบคุณครับ อี วี
ครับแล้วในนามของแบรนด์ Lion อี วี นะครับก็หวังว่าละครเรื่องนี้นะครับจะสามารถขับเคลื่อนนะครับเอ่อสังคมไทยนะครับให้มีความเท่าเทียมกันได้อย่างเต็มที่นะครับขอบคุณมากครับ
อ๋อพี่ฮารุนครับ
สวัสดีครับในนามของบริษัท Agent Event Agency ครับดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสได้ร่วมกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับรู้สึกเราได้ทำอะไรใหม่ๆในธุรกิจของเราครับขอบคุณครับ
คุณยักษ์
ครับผมก็อ่าณัฐสิทธิ์วีไอซีโมทูนะครับเป็นเจ้าของค่าย Fox Into นะครับก็อ่า
เอสพูดนิดหนึ่งแล้วก็
ก็เป็นค่ายน้องใหม่ครับที่เราสนใจเรื่องหนังครับพอดีอ่าได้กระโดดมาทำเป็นผู้จัดเรื่องนี้ครับเรื่องอาการเป็นไงไหนบอกก็เป็นโอกาสดีๆที่เข้ามานะครับได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกท่านครับก็จะทำให้ซีรีส์นี้กลมกล่อมแล้วก็ดีขึ้นครับก็ฝากค่าย Fox Into ด้วยนะขอบคุณครับ
บอลบอลบอล
สวัสดีครับ ผมบอลสมเกียรติทวีสินนะครับ จาก จี วาย บี Entertainment นะครับเอ่อขอฝากซีรีส์อาการมันเป็นยังไงไหนบอกหมอด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอเค อ่าก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่สนับสนุน ซีรีส์เรื่องนี้นะคะเอ่อเอจะทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็ มันเป็นแนว romantic comedy เนาะ comedy แบบเต็มรูปแบบจัดเต็มแน่นอนค่ะ เดี๋ยวอ่าให้น้อง ฝาก ซีรีส์ดีกว่านะ
ได้ครับ คัทกับบอสตันและก็นักแสดงทุกคนก็ขอฝากซีรีส์อาการมันเป็นยังไงเนี่ยบอกหมอด้วยเพราะว่าทางเบื้องหน้าและเบื้องหลังของเราเนี่ยตั้งใจทำงานกันมากก็คือเขาเรียกว่าเวิร์กช็อปกันหนักมากเพื่อจะทำให้ซีรีส์นี้ออกมาดีก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับผม อย่าลืมติดตามพวกเราได้ทางช่องเจ็ดนะครับผม
ครับผมฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขออนุญาต insert ก่อนนะคะ เดินหน้าขึ้นมานิดนึง
นะ ปิดปิดปิดเบื้องหลัง ได้ไหม